สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะมาวาดเส้นเพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับ กับการวาดเส้นแบบ Celtic Knots นะครับ เป็นคลิปที่2นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ สิ่งที่เราวาดไปเนี่ยนะครับ เรา จะวาดลายเส้นนะครับ แบบ 4 ช่องแบบนี้ครับ คราวนี้ผมจะชวนให้ทุกท่านนะครับ ขยายเพิ่มเติมนะครับ เป็น 6 ช่องครับ โดยที่ ครั้งนี้ผมจะขอใช้กระดาษที่เป็นกระดาษลายตารางนะครับ เริ่มจาก เราจะแบ่งช่องนะครับ ให้เท่าๆกันครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมจะแบ่งช่องนะครับ ให้เท่าๆกันครับ ที่เกิดขึ้น ลอง แบ่งช่องคร่าวๆนะครับ แบบให้เท่าๆกันนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการให้มันเป็นระเบียบมากๆ อาจจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้ตรงนี้ครับ ให้เป็นแค่โครงร่างเฉยๆครับ เราจะแบ่ง 6 ช่องแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ ผมจะใส่วงกลมลงไปครับ ค่อยๆตามไปเรื่อยๆนะครับ ใส่วงกลมลงไปตรงกลางด้วยนะครับ ระหว่างกึ่งกลางช่องที่เราวาดไว้ และช่องด้านบน จากนั้นเราจะใส่ช่องด้านล่าง เป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ดินสอเนี่ยนะครับ ลากเส้นครับ เป็นแบบนี้ครับ จากเส้นกลางแบบนี้ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีการสานกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยรอบๆข้างเราก็จะทำการ สานกันนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับ จากเส้นตรงนี้ ลากมาติดตรงนี้เลยครับ จากเส้นนี้ลากมาติดตรงนี้ เส้นนี้ ลากออกมาตรงนี้ครับ เส้นนี้ ลากมาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนะครับ เส้นฝั่งนี้ครับ เราลากแบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เส้นมาฝั่งนี้เห็นไหมครับ เราก็จะลากสานกันแบบนี้ครับ ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ จะมีการลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ก็คือ 1 เราจะทำการใส่เส้นตรงนี้ครับ และ ลากเส้นขึ้นมา เป็นเส้นโค้งนะครับ มาต่อกันกับเส้นด้านบน ใส่เส้นตรงนี้ แล้วก็ลากเส้นโค้ง จากเส้นฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับ เราจะลากเส้นขึ้นมาแบบนี้ครับ และทำการ ลากเส้นโค้งมาต่อกันแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ผมเชิญชวนให้ทุกคนกลับกระดาษนะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะ และ ลากเส้นเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อเส้นนี้ โค้งออกมาชนกันแบบนี้ครับ ลากเส้นเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ ทำเส้นโค้งมาชนกัน และลากเส้นเล็กๆ ทำเส้นโค้งนะครับ มาชนกัน เราก็จะได้ลายเส้น แบบ 6 ช่องนะครับ จากนั้นครับ ผมก็เชิญชวนให้ทุกคนครับ ทำการตัดเส้นครับ งั้นเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ เราจะค่อยๆตัดเส้น มาชนกันแบบนี้ครับ เส้นนี้ จะเริ่มจากแบบนี้ก่อนนะครับ และ เราจะทำการทำเส้นโค้งแบบนี้ครับ เส้นต่อไป ตรงนี้นะครับ เส้นต่อไป หมุนกระดาษอีกหนึ่งครั้ง ทำการตัดเส้นต่อเลยครับ ค่อยๆทับรอยเส้นนะครับ แล้วก็ต่อเส้นกันให้สนิทครับ ลองค่อยๆต่อเส้นกันให้สนิท แล้วก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปกับเส้นที่อยู่ข้างหน้า เราก็จะได้ลายเส้น Celtic Knot แบบ 6 ช่องนะครับ ที่เกิดขึ้น ในขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็จะทำการลบโครงร่างทิ้งนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ค่อยๆเอาอย่างลบ ลบอย่างช้าๆ น้ำหนักไม่ต้องแรงมากนะครับ ค่อยๆอยู่กับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าจริงๆ เราก็จะได้ลายเส้น Celtic Knot แบบ 6 ช่องครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะได้ ทดลองวาดเส้นแล้วก็ลองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงในระหว่างการวาดเส้นนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ